อยากได้ตัว จี แอล นี่มีมาแล้วหนึ่งลำคันนี้เลยสีบรอนซ์ไฟหน้าใหม่ๆกิ๊บๆเลยใสๆนะครับผมและคันนี้บอกเลยว่าป้ายฟ้าตั้งแต่กำเนิดนะครับล้อเดิมๆครับผมนะส่วนยางนี่เป็นยางของ Bridgestone นะครับในส่วนของสภาพคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงสวยจังเลยลูกค้านะครับภายในก็ตามภาพเลยให้ภาพมันฟ้องดีกว่าเบาะข้างหน้าเป็นเบาะผ้าแต่คันนี้จะได้เป็นเกียร์ธรรมดาเอาแหวกหน่อยละกันแหวกหน่อยตะคงตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมสวยๆเลยนะครับและคันนี้ก็มีผ้าม่านไปให้แล้วรอบคันเลยนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนข้างหลังคันนี้เจ้าของเก่าเขาก็อัปเกรดให้เช่นกันนะครับผมนะอัปเกรดเป็นเบาะหนังเบาะสามแถวลงเด้มสิบเอ็ดที่นั่งเรียบร้อยนะครับถูกต้องตามกฎหมายเลยและคันนี้ก็ยังติดพรมกระดุมมาให้แล้วรอบคันเลยนะครับอยากได้กันก็จับได้นะครับคันนี้มีแค่คันเดียวนะครับย้ำว่ามีแค่คันเดียวแล้วคันนี้เดิมไม่เดิมลูกค้าดูสติกเกอร์ตั้งแต่ป้ายแดงนี่อยู่ทุกจุดสนใจจัดได้ครับผมคันนี้กับ Toyota Hiace นะครับผมหน้ายาวตัว จี แอล นะป้ายฟ้าแท้ๆตั้งแต่กำเนิดปี สองพันสิบเก้า ค่าตัวเป็นแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับผมนะมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันอย่างแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ